ในขณะที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็เช่นเดียวกัน ทาง กรมชลประทานก็ได้เตือนเอาไว้ทั้งหมด 11 จังหวัดนะครับลุ่มน้ำเจ้าพระยานี่ก็ตั้งแต่จังหวัดอุทัยธานี บนสุดนะครับแม่น้ำสแกกรัง เขื่อนทับสลาที่อุทัยธานีเนี่ยน้ำมากกว่า 90% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องระบายน้ำจากเขื่อนทับสลาลงสแกกรังสแกกรังก็ลงมาเหนือเขื่อนเจ้าพระยามารวมกับจากแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านนะครับก็มาเติมปริมาณตรงนี้นะครับ ชัยนาทนะครับสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีและสมุทรปราการนี่ก็คือปภ.ได้เตือนนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลเดียวกันกับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติและสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและกรมชลประทานนะครับที่ดูแลเฝ้าระวังอยู่นะครับ ส่วนลุ่มน้ำมูลกับลุ่มน้ำชีนะครับเตือนอยู่ที่พี่น้องประชาชนตลอดแล้วครับก็ตั้งแต่ชัยภูมิลงไปนะครับไปขอนแก่น ไปเข้าพื้นที่กาฬสินธุ์มหาสารคามยโสธร ออกไปทางศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษนี่ก็จะมาเจอจากแม่น้ำมูลนะครับศรีสะเกษแล้วก็ไปอุบลราชธานียโสธรก็อีกพื้นที่หนึ่ง ที่ จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ ที่เขตเทศบาลวารินชำราบ นะครับน้ำท่วมอพยพประชาชนไป 4,000 กว่าครอบครัว นะครับ 3,000 ครอบครัวที่อาศัยอยู่ริม เป็นชุมชนอยู่ริมแม่น้ำมูล นะครับ บ้านชั้นเดียวน้ำท่วมมิดหลังคา บ้าน2ชั้น ชั้น2ก็อยู่ไม่ได้ต้องอพยพหมด นะครับเท่าที่ผมได้คุยกับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวารินชำราบก็ถือว่าหนักมาก น้ำอีกสักประมาณ50เซน นะครับ เส้นถนนเส้นวารินอุบลนะครับที่เป็นเชื่อมระหว่างสองฝั่งแม่น้ำข้ามสะพานเสรีประชาธิปไตยเนี่ย สะพานถนนเส้นนี้เนี่ย น้ำก็ท่วมขังสูงก็ต้องใช้รถทหารในการเคลื่อนย้ายราษฎรนะครับจากวารินเข้าเมืองจากเมืองกลับเข้าฝั่งวารินนะครับในการเดินทางถนนเส้นนี้ครับอันนี้เมื่อ2วันก่อนวันนี้ก็สูงขึ้นระดับน้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีที่วารินชำราบเนี่ยจะสูงประมาณวันละเฉลี่ยประมาณวันละ20เซน ยังสูงขึ้นอยู่ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีปริมาณที่สูงมากกว่า30เซนต่อวันนะครับตอนนี้เฉลี่ยความสูงน้ำขึ้นเนี่ยน้อยลงแต่ว่าก็ยังขึ้นอยู่ประมาณ20เซนต่อวัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ ระดับน้ำอีกสักประมาณ50เซนก็จะเท่ากับน้ำเมื่อปี 2562 นะครับก็มีพี่น้องประชาชนที่ต้องเข้าไปอยู่พัก ค้างอ้างแรมก็อยู่ในศูนย์อพยพทางส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งจิตอาสาส่งข้าวส่งน้ำส่งอาหารส่งยาเวชภัณฑ์เคลื่อนย้ายถ้าจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันอย่างเต็มที่ครับคุณผู้ชมครับในหลายพื้นที่ทางสุรินทร์นะครับก็ดีขึ้นนะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับนครราชสีมาชัยภูมิที่หนักๆอยู่ในขณะนี้เวลานี้นะครับก็เห็นใจพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยกันอยู่นะครับก็อยากให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปอย่างเร็วที่สุด นะครับนี่ก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำและข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังเข้ามาปฏิบัติหน้าที่และวันพรุ่งนี้ท่านจะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ2จังหวัดด้วยกันนะครับที่จะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนสั่งผู้ว่าไม่ต้องยกป้ายไม่ต้องต้อนรับไม่เป็นภาระใครไปทำงานไม่ให้เป็นภาระแก่ใครทั้งสิ้น